ากาศ ที่สวนนะครับผม ก็มาพัฒนาสวนนะครับ ชมบรรยากาศ ขอบคุณนะครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมทักทายนะครับ บรรยากาศที่สวน ทักทายพูดกุล พูดคุยวันอังคารนะครับ วันนี้ก็พัฒนา สวนนะครับผม สวนยางครับผม ไถปรับพื้นที่นิดหน่อยนะครับผม เพราะหญ้ามันรกนิดหนึ่งนะครับ ต้องใช้รถเล็กนะครับผมไถ เนี่ยรถเล็กให้พี่เขามาทำให้นะครับ ใช้รถใหญ่ไม่ได้ครับผมรากจะขาด นี่ครับ ก็ปรับพื้นที่นิดหน่อยนะครับผม ตอนแรกว่าจะใช้รถใหญ่ไถนะครับผมแต่พอดียางใหญ่แล้ว เดี๋ยวรากจะขาด ก็ให้พี่ชายมาเอารถเล็กมาไถ ให้มันสะอาดนิดหน่อยนะครับผม บรรยากาศที่สวนนะครับผม สดชื่นนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม คุณอะไรนะ ขอชื่อเล่นด้วยนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามานะครับผม อ่านไม่ค่อยออกนะครับผมเลขมันเล็กมากครับภาษาอังกฤษ <laughs> เพราะว่าอยู่ในสวนนะครับผม พาชมบรรยากาศที่สวนยางครับ พัฒนาสวนครับ ช่วงนี้ก็จะเริ่มเปิดหน้ายางกันแล้วครับผม ขอบคุณนะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมทักทายนะครับ ครับผมบรรยากาศเย็นสดชื่นนะครับผม อากาศ เย็นดีครับผมวันนี้ สวัสดีครับผมนางลิครับผม สวัสดีครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับผมเย็นสดชื่น ขอบคุณทุกท่านนะครับผม นี่ครับ ก็พาชมบรรยากาศที่สวนนะครับผม สวนยาง สวัสดีครับผม นะครับดูสวนยาง ครับผมขอบคุณสามท่านนะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมทักทายกันนะครับ พาชมบรรยากาศเย็นๆครับผมตามสวนยาง ครับผม ฝั่งนี้ก็อยู่ในช่วงการไถปรับนิดหน่อยนะครับผม หญ้าจะรกนะครับผมเวลาเดินกรีดก็ลำบาก ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามา นี่ฮะ สดชื่นมากครับอยู่ใต้ ครับผม ขอบคุณนางลินะครับผมคุณ จิมมี่สวัสดีค่ะจากนางลินะครับผม ทักทายบรรยากาศสดชื่นนะครับผม ไปชมบรรยากาศตามตามสวนยางครับผม วันนี้แดดไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับผม มีฝนตกปล่อยๆนะครับ เสียงชัดหรือเปล่าครับผม เพราะอยู่ที่สวนไม่ค่อยมีสัญญาณนะครับผม คือนาง อ๋อคือนางลิเหรอครับ อ๋อครับผม สวัสดีครับสาวลาวใต้นะครับผม สวัสดีครับผม หัวใจ ไวไฟ มาสองดวงครับผม สวัสดีครับ บรรยากาศที่สวนนะครับผม ร้อนอบอ้าวเลย แดดไม่ออกแต่ร้อนนะครับผม ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาทักทายกับบรรยากาศที่สวนนะครับผม บรรยากาศ สดชื่นมากครับผม สาวลาวใต้นะครับผมทักทายจากนางลิ นะครับผม ทักทายกันนะครับ ให้ชมบรรยากาศเย็นๆครับผม สวัสดีค่ะสาวลาวใต้ นะครับ ครับผม จ้า ก็ทักทายกันนะครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับผมที่เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับ คุณ บรรยากาศสดชื่นมากครับผมแดดไม่ออก เย็นสดชื่นครับผม ทักทายพูดคุยกันนิดหน่อยนะครับ ขอบคุณทุกๆบ้านนะครับผมที่เข้ามา พูดคุยทักทายนะครับผม บรรยากาศนี่ครับ เสียงนก ร้อง อุดรฝนตกแต่ตั้งแต่เมื่อวานโอ้ครับผม ขอบคุณครับผม ก็ทักทายกันนะครับผม มีชื่อเล่นก็บอกชื่อเล่นด้วยนะครับจะได้เรียกถูกนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผม ชมบรรยากาศที่สวนนะครับผม ก็บางจุดก็กรีดไปแล้วนะครับยาง อัมพรจ้าโอ้ครับผม ฝั่งนี้ก็จะปรับ ไถกลบหญ้านิดหน่อยนะครับผม สวัสดีครับพี่นภานะครับผมสวัสดีจ้า พี่สาวคนสวยมาอีกคนหนึ่งนะครับผม พาชมบรรยากาศที่สวนนะครับพี่ เย็นสดชื่นมากครับผม ตกปรอยๆหยุดๆนะครับผม ก็เมื่อวานได้มาใส่ปุ๋ยนะครับผม ก็เลยเอารถไถเล็กมาไถกลบนิดหน่อยนะครับผม ไถไม่ลึกครับลึกมากจะโดนสวนยางครับผม ผมเจมส์อุดรครับผมอ๋อขอบคุณครับพี่ ครับผม พี่เจมส์นะครับผมก็เข้ามาให้กำลังใจน้องตลอดนะครับผม พี่เจมส์อุดรนะครับผมครับผม ก็ นางลิก็ทักทาย พี่นภานะครับผมสวัสดีพี่นภาด้วยนะครับ น้ำน้ำครบครับผม ก็ให้น้ำมาด้วยนะครับผมพี่นภา ก็มาชมการไถ ปรับพื้นที่นิดหน่อยครับผม ไม่ใช้รถใหญ่นะครับ นี่ก็จะเป็นทางฝั่งนู้นก็จะเป็นลาดยางครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาทักทาย กับวันอังคารสายๆนะครับผมก็เกือบเกือบเที่ยงนะครับ สวัสดีค่ะ กับพี่นภานะครับผม อ๋อได้ครับผม ครับผม นี่ครับก็ใช้รถไถเล็กปรับนิดหน่อยครับผม หว่านปุ๋ยไปแล้วครับที่ผมลงคลิปไปตอนแรกว่าจะไม่ไถนะครับผมแต่นึกขึ้นได้ว่าเรามีมีรถไถเล็กอยู่ครับผม ก็ให้ผมทักไปตรงไหนครับผม Facebook หรือเปล่าครับผม มีมีเฟซมีเบอร์ไหมครับ ก็ นี่ครับผม ก็หว่านปุ๋ยไปแล้วนะครับผมแล้วก็ไถกลบอีกทีหนึ่ง ผม ใช้รถไถเล็กนะครับ อยากให้มันโล่งครับผมผม ไม่ชอบ ถ้ามันไม่โล่งแล้วเวลาเดินกรีดยางลำบากนะครับผม อยากให้มันโล่งสะอาดแบบนี้นะครับผม นี่คือไถเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับผม ไถเสร็จเรียบร้อยตรงนี้ครับ อยู่ในช่วงการพัฒนาสวนครับตอนนี้ ครับผม นี่ครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม นี่นะครับ ใช้รถไถเดินตามนะครับผม ใช้ ไม่ต้องเปลี่ยนใช้ล้อเหล็กนะครับใช้ล้อยางไปเลยนะครับผมเพราะว่าเราเราเราไม่ได้ไถลึกนะครับผม แค่นิดเดียวพอแต่ให้สะอาดนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผม ทักทายพูดคุยกันนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมทักทายกันนะครับผม ก็ว่างๆก็จะเข้าสวนนะครับ ก็ยังไม่ดูยังไม่ได้ไปดูข้าวเลยครับ ข้าวที่หว่านว่าขึ้นหรือยัง ถ้าขึ้นมาจะได้เอาน้ำเข้านะครับผม ครับผม บรรยากาศสดชื่นมากครับ ใช่ครับเหมือนฟ้าครึ้มๆครับผม แดดไม่ออกครับผม ฟ้าสวยงามมากครับผม สวัสดีคุณอลิสานะครับผม ขอบคุณพี่พี่เจมส์นะครับผมเจมส์อุดรนะครับผม ขอบคุณนะครับเข้ามาให้กำลังใจ ตลอดเลยนะครับผม สวัสดีคุณอลิสานะครับผม ก็พัฒนาสวนนะครับตอนนี้ อีกอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเปิดฝั่งนี้ได้นะครับผม ที่กรุงเทพแดดร้อนมากค่ะ อ๋อครับผม สวัสดีทุกท่าน จากพี่นภานะครับผม โอ้ยไอเลยครับ กินยาไปสองเม็ดครับผม เมื่อคืนนอนดึกครับผม ก็เมื่อคืนก็อยู่เฝ้างานศพนะครับผม อยู่เป็นเพื่อน บ้านหลังน้อยก็ แดดขนาดนี้ก็ไม่ชาร์จไม่เต็มนะครับผม ก็แต่ก็เก็บ เก็บเก็บชาร์จได้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมแบตมัน มันมันคงทนอยู่ครับผมเก็บไฟได้ได้นานนะครับ เป็นแบตลิเธียมนะจะเก็บไฟได้นาน มันไม่เหมือนแบตแบตรถยนต์นะครับผม แบตลิเธียมมันจะเก็บไฟได้นานนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผม เพราะว่ายังมีแดดอยู่คือเก็บเก็บไฟไปเรื่อยๆนะครับผมให้เราให้เราใช้ประหยัดเอานะครับผมการใช้ แบตลิเธียมนะครับผมก็ประหยัดเอา ก็ตบมือรัวๆมานะครับผมสาวเหล่าเหล่าใต้นะครับผม แล้วก็ พี่นภาก็ให้สเปรย์ล้างมือครับผม เมื่อคืนก็อยู่เกือบเที่ยงคืนนะกว่าจะได้นอนนะครับผม นั่ง เล่นเป็นเพื่อนอยู่ในงานศพนะครับ ของญาตินะครับผม ก็มีเวลานิดหน่อยก็แวะเข้าสวนนะครับผม ช่วงนี้แขกไม่ค่อยมีนะครับที่งาน ก็จะมีช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับผมช่วงนี้ก็จะนั่ง อยู่เฉยๆนะครับผมที่งาน เลยก็ แวะมาอยู่ในสวนบ้างครับผม ขอบคุณคุณป้าสายเปรี้ยวนะครับผม คุณป้าสายเปรี้ยวนะครับผม ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่เข้ามา พูดคุย ให้ชมบรรยากาศที่สวนนะครับผม คุณป้าสายเปรี้ยวก็หัวใจพลังบวกมา สองดวงนะครับผม ครับผม ไปไหนก็อย่าลืมผ้าปิดจมูกนะครับ ดูแลสุขภาพด้วย <laughs> น้องเข้มครับผมไอเลย <laughs> ตอนนี้ <laughs> ร่างกายก็ประมาณนี้แหละ <laughs> ก็โดนฝนด้วยเมื่อวานครับผม เมื่อวานโดนฝนก็ดูแลสุขภาพด้วยด้วยนะครับผม มีคอนเทนต์ที่จะติดโซลาร์เซลล์ให้ ชุมชน อีกตอนไหนครับ ขอ ขอคลิปแบบนั้นมากมากมากอ๋อ ยังเลยครับช่วงนี้เพราะว่างบงบช่วงนี้ยังไม่มี ทางทาง น้องชายแล้วก็ น้องดอนนะครับวิถีไทยบ้านแล้วก็บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับผม ก็ บริจาคบ้างที่โรงเรียนบ้างครับผมก็มีหลายจุดอยู่ครับผมแต่ก็ ต้องรอดูงบประมาณก่อนนะครับผม ก็ ก็ถ้ามีสปอนเซอร์มาก็ดีนะครับผม ก็ส่วนมากก็จะไปทางวัดบ้างครับผม ไปบริจาคทางวัดไปบริจาคพวกปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับผม ปั๊มพวก submerse ที่อยู่ แบบสำนักสงฆ์นะครับผม ก็ยังมีหลายจุดอยู่ครับที่ยังไม่ได้ ไปเพิ่มอีกนะครับผมเพราะว่า เคยไปติดตั้งแล้วก็ มีคนมือดีไปขโมยอีกนะครับผมวัยรุ่นดื้อนะครับผม ก็ขโมยไฟไปอีกก็ยังไม่ไปใส่ให้ใหม่นะครับผม มือดีขโมยเราอุตส่าห์บริจาคไป <laughs> ก็โดนหายอีก <laughs> สุดยอดนะครับผม ก็จะมีทางเข้าบ้านนะครับผมที่หายไป เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบวัตต์นะครับสว่างดีครับผม แต่ก็หายไปครับผม มือดีขโมยไป ก็ราคายางก็ ตกต่ำครับช่วงนี้ อยู่กิโลละ นี่ครับผม ครึ่งแล้ว กิโลละยี่สิบแปดบาทนะครับแถวบ้านผมครับเออ
ไอ้หน้าเนาะ
นี่เราสูนยาง
อ๋อทางนี้เดี๋ยวเขามาช่วยเลิกไอ้แท่งติด อาจารย์ท่านจอกกัน
โอ้น้อยนายจ้ะนู้
ในแน่งไงในเกียร์หน้าไร
นี่อ้อยบงส้นกันหมูไปจูดเลย
อ๋อ ในงานดูประมาณ
เงี้ยเงี้ย
เนี่ย เออจำ
เออเงี้ยเงี้ยแต่บาง
เออ
ครับผมวันนี้ก็มีสายเข้านะครับเมื่อสักครู่ครับผม ขอบคุณแปดล้านท่านนะครับผมที่เข้ามาทักทายพูดคุยนะครับผม สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ ก็อีกสามนาทีก็ขอตัวนะครับผม พอดีมีธุระด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เข้ามาทักทายพูดคุย ผมบรรยากาศ เมฆจะครึ้มมากครับผมแต่ก็ยังไม่ตกจะตกปล่อยๆนะครับผม ครับผม ผม บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ วันอังคารนะครับผม ครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมทักทายนะครับผม ฝนไม่น่าห่วงเท่ากับฟ้านะครับผมระวังตัว นะครับใช่ใช่ครับผม ก็ แถวบ้านก็ฟ้าผ่า ไอโรงรับซื้อมันสำปะหลังนะครับผม แต่ช่างคอมพิวเตอร์ เสียหมดเลยครับเกือบสิบจุดนะครับผมในเขตหมู่บ้านผมนะเขตอำเภอผมนะครับผม เจอฟ้าผ่าผ่าเครื่อง ช่างนะครับผมแต่ช่าง ดูแล้วเขาไม่น่าจะใส่ ไอ กันกันฟ้าผ่านะครับผม วัวก็ตายหลายตัวนะครับผม สุรินทร์นี่เจอหลายอย่างนะครับผม เรื่องฟ้าผ่านะครับ นี่ครับผม ไถไปแล้วก็สวยงามครับผม สะดวกสบายในการเดินนะครับผม เวลาเดินกรีดยางนะครับ ก็สะดวกสบาย ครับผม นี่ครับ ใช่ครับผม จริงๆก็ใส่สักสองเม็ดนะครับผม ปกติติดตั้งโซลาร์เซลล์ต้องใส่สักสองเม็ดนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม สดๆนะครับผมที่สวนนะครับ สะอาดเรียบร้อยครับผม ใช่รถไถเดินตามครับผม ไถให้มันสะอาดนะครับผมเนี่ยฮะ ก็รถไถเดินตามนะครับผม ไม่เอารถใหญ่นะครับตอนแรกจะใช้รถใหญ่แต่ยางมันรากมันเยอะแล้วครับผมเดี๋ยวรากมันจะขาดแล้วก็บอบช้ำต้นยางนะครับผม ไถให้สะอาดแล้วก็ เตรียมพื้นที่ก็จะกรีดยางนะครับผม นี่ครับสะอาดสวยงามนะครับ โอเคนะครับวันนี้ผมก็ฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะครับผม วันนี้ต้องขอตัวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม พอดีติดธุระครับผม ใช่ครับพรวนดินไปด้วยครับผม เพราะว่าหญ้ามันตายหมดแล้วครับผมแล้วก็กลบไปอีกทีหนึ่งก็เป็นปุ๋ยเลยครับผม ขอบคุณครับพี่เจมส์ครับผมขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมที่เข้ามานะครับผมขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม